กันที่จังหวัดน่านค่ะ ทางคณะกรรมการมูลนิธิสถานีอนามัย เฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี ตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติอำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน ที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติตำบลสถาน อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณ นายแพทย์อุดมคชินทร เป็นประธาน การตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติปี 2568 เพื่อติดตามความก้าวหน้าของการพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติในทุกด้าน และรับทราบปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน โดยมีนายบรรจงขุนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน นางสุภาสินีงามธุระ รองประธานแม่บ้านมหาดไทย นายปรีชาสุขรอด รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน ผู้แทนสาธารณสุข หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับ
สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี ตำบลสถาน อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน ได้จัดบริการด้านสุขภาพแบบองค์รวม ที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน และเป็นศูนย์กลางแห่งวิทยาการที่ทันสมัย แก่สถานีอนามัยในเครือข่าย ในปี 2567 มีผู้มารับบริการจำนวน 3,665 คน เฉลี่ย 34 คนต่อวัน